หมูหันสามกิโล ตอนนี้นะครับทุกคนผมทักไปหาร้านหมูกรอบแล้ว ทักไปตั้งแต่วันจันทร์แต่ว่าทางร้านยังไม่ได้ตอบเลยลองโทรไปก่อนดูกันว่าร้านเขาจะมีหมูกรอบให้เราหรือเปล่านะครับทุกคนครับสวัสดีครับมีส่งในเมืองไหมครับ
มีส่งในเมืองค่ะสั่งล่วงหน้าครึ่งชั่วโมงค่ะ
ของผมขอสั่งไว้เป็นวันเสาร์ได้ไหมครับ
ได้ค่ะเดี๋ยวน้องคนโทรหาลูกค้าที่เบอร์นี้นะคะค่ะหมูหันรับแบบเป็นตัวว่าสับใช่ไหมคะ
เป็นตัวเลยครับ
ได้เลยค่ะขอบคุณค่ะคุณลูกค้าค่ะ
ขอบคุณครับเดี๋ยวไปรอดูตอนที่ของมาเลยดีกว่าทุกคนนี่ตื่นเต้นว่ะ คลิปนี้ครับทุกคนมาตามสัญญา สองแสน ผู้ติดตามผมจะกินหมูหันหนึ่งตัววันนี้ผมสั่งมาแล้วเขามาส่งเมื่อเช้าเลยคลิปนี้ลงทุนไป หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบเก้า บาทจริงๆผมบอกให้ร้านว่าไม่หั่นแต่เขาหั่นมาให้ผมแล้วครับทุกคน
หมูหันรับแบบเป็นตัวว่าสับใช่ไหมคะ
เป็นตัวเลยครับชุดหนึ่งเขาจะมีน้ำจิ้มมาให้สองขวดเป็นแบบน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็น้ำจิ้มซีอิ๊วหวานหมูหันตัวหนึ่งน้ำจิ้มสองขวดเทน้ำจิ้มลงไป อือหือหอมซีอิ๊วดำอันนี้เป็นซีฟู้ดของทางร้านเขานะครับทุกคน กระเด็นอยากลอง ผมอยากมี feel แบบนี้มานานนะครับทุกคน อือหือหนังโคตรกรอบเอาช้อนมาขูดดูขอชิมแบบยังไม่จิ้มก่อนละกัน อือหือ หอมเครื่องเทศนะ เขาจะมีความแบบออกแนวคล้ายๆพะโล้นิดนึงขอจิ้มน้ำจิ้มแบบเป็นซีอิ๊วหวานก่อน อืม พอจิ้มรวมกันแล้วมีความออกแบบเป็น เหมือนไข่พะโล้ทุกคนเหมือนต้มพะโล้ โอ้ อันนี้เป็นหนังหมูกรอบอืม เข้าไปในซีอิ๊วหวานเต็มๆครับทุกคน อืม โอ้ เดี๋ยวลองน้ำจิ้มซีฟู้ดดูบ้าง นี่ครับซีฟู้ด อือหือไปครับ อือ อืม ผมว่าน้ำจิ้มซีอิ๊วหวานอร่อยกว่า อื้อหือ ตรงขาจะยังไม่ค่อยกรอบเท่าไหร่ หรือว่านานวะ กินมายังไม่รู้สึกเลี่ยนนะครับทุกคน อื้อหือ เนี่ยตรงหนังที่เป็นหนังบางๆจะไม่ค่อยกรอบนะครับ อืม ไปครับ อืมเหนียว ด้วยความที่เป็นหมูตัวเล็กจะมีกระดูกติดมาแบบนี้นะครับทุกคนเป็นตรงซี่โครง อืม อืม ไม่ได้มีข้าวเหนียวมาจ้ำกินด้วยเนาะเอามากินกับหมูกรอบอะไรเงี้ย ไปครับ อืม เดี๋ยวผมลองส่วนหัวส่วนหน้ากากให้ทุกคนดูก่อนนะครับ ตรงนี้ หนังเน้นๆกรอบๆ อื้อหือ อืม เท่าที่กินและสังเกตมา ตรงไหนที่แบบเป็นหนัง แล้วมันไม่เป็น ตุ่มเหมือนหมูกรอบอะทุกคน ที่มันเป็นหนังเรียบๆแบบตรงเนี้ย มันจะไม่ค่อยกรอบ มันจะยังเหนียวๆอยู่นะ เป็นหนังแบบนี้ไม่ค่อยกรอบเท่าไหร่ โห คำนี้คำสุดท้ายขอแบบกรอบๆปิดท้ายหน่อยแล้วกัน อื้อหือ ขออีกหนึ่งคำ อื้อหือ โอเคครับ คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้ ช่องผมก็จะเป็นแบบแนวกินแซบอะไรไปอย่างนี้นะครับทุกคน จะไม่ค่อยออกไปทางกินจุเท่าไหร่ ตอนนี้ผมก็รู้สึกว่าตัวเองเริ่มอิ่มแล้ว ยังไงก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามกันมาจนถึง สองแสน subscribe ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ ถ้าใครยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามให้ช่อง TANGMO KUN ด้วย ผมจะพยายามอัพคลิปยาวให้ได้สัปดาห์ละหนึ่งคลิป เจอกันทุกวันศุกร์ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบาย